คะสินค้าเกษตรในกลุ่มจังหวัดระเบียงเศรษฐกิจนะคะหรือว่า LIMEC นั่นเองนะคะก็ยังมีโอกาสเติบโตในกลุ่มอาหารประเภทฮาลาลด้วยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ในส่วนของกลุ่มประเทศของเราเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ย LIMEC เนี่ยเป็นระเบียงเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นพาภายในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างหนึ่งเชื่อมโยงเมืองที่สำคัญจากสมาชิกทั้งสามประเทศเข้าด้วยกันได้แก่หลวงพระบางไซยบุรีเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยตากเมียวดีพะอานหรือเมาะลำไยมุ่งเน้นไปที่การค้าการลงทุนการท่องเที่ยวการศึกษาสุขภาพและโลจิสติกส์รองศาสตราจารย์ภูพงษ์พงษ์เจริญผู้อำนวยการหน่วยวิจัยด้านการวิจัยการดำเนินงานและการประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยนเรศวรท่านก็บอกว่าหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถือเป็นความท้าทายที่กลุ่ม LIMEC นั้นจะต้องจับมือกันเร่งผลักดันการค้าขายที่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนไปสู่ตลาดแบบไร้พรมแดนให้มากขึ้นควบคู่ไปกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่ะ
โดยเฉพาะหลังการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาค่ะ ไทยและซาอุดิอาระเบียพร้อมต่อยอดความสัมพันธ์และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันในทุกด้าน นับเป็นโอกาสอันดีของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งค่ะ ที่จะผลักดันสินค้าเกษตรในกลุ่ม เช่น ข้าวโพด ข้าว อ้อย และมันสำปะหลังเข้าสู่อุตสาหกรรมฮาลาล เนื่องจากไทยมีศักยภาพในการผลิตสินค้าอาหารและเกษตรอันดับสองของเอเชียรองจากประเทศจีน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
นอกจากเรื่องของผลไม้แล้วเนี่ยอาจจะมีสินค้าเกษตรประเภทอื่นนะครับอาจจะเป็นเรื่องของข้าวนะครับ หรือหรือสินค้าเกษตรหลักๆของไทยนะที่เป็นประเด็นอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถของไทยในเรื่องของการเป็นเป็น เกษตรและการเป็นครัวโลกนะเป็น food food innopolis เพราะนั้น ผมว่าสิ่งเหล่านี้ครับที่จะเป็นโอกาสของประเทศไทยรวมไปถึงเรื่องของการ ทำอาหารให้ได้ตามหลักของอาหารฮาลาลนะครับอันนั้นก็จะกลายเป็นเป็นโอกาสอีกเยอะเลยนะครับ